สบายดี สวัสดี FC ทุกคนเด้อ
สบายดีป่าลุง
วันนี้มาเลี้ยงงัวกับหลานเนาะพี่น้อง พอนี้เพิ่นเมื่อเฮ็ดเวียกอีกเลยเนาะ พู้นแหละ เพื่อสิได้มาอีกอะ เกี่ยวข้าว
กับชาวเน็กนะ
ประมาณเกี่ยวข้าวพู้นแหละพี่น้อง
น้ำหอดก็
เบิ่งๆ เอ้ยเจ็บ
แล้วก็กินมะขามเนาะ
ฝนตกพี่น้อง มื้อเช้านี่ตกคู่มื้อคู่มื้อ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะมันเริ่มอันนั้นเลย นี่นะ ถือแต่คันจอกมา บ่ได้ถือหมวก ถือกุ๊บมาซะ เอาได้ก่อน
ต้นขาเฮาอยากถือนมกับขนมใหม่
ก็เขาเขาเจ้าในนี่ก็ออกน้ำอะไรก็มีพี่น้อง แต่งัวนี่ก็อยู่ข้างพู้นเนาะ
เขาเจ้าเนาะ
เลี้ยงบ่ได้ไกลเนาะพี่น้อง เลี้ยงแถวนาเขาเจ้า แถวข้างนาเฮาเองเนาะ เพราะว่าขึ้นโคกก็เปื้อนแฮง เอ้ย ต้นไม้ถืกซาง อย่าลิ้นแหละ โอ้ย เจ้านี่ก็ได้เนาะ พอบ่ เออ พอก่อนเนาะ มันฮ้อนเนาะ มา บัดละแบบสิเบิดนะ เมือจังสาก บัดละจังเบิ่ง พอนี้เพิ่นก็เมือแล้วเนาะพี่น้อง เมือเฮ็ดงานอีกแล้ว เฮาก็สินอนนานำแม่อยู่ดอก มื้อแลงนี่ก็บ่ได้เข้าเมือนอนบ้านแล้วบัดนี้ นอนอยู่นา ลมเย็นๆ พี่น้อง แต่ว่าฝนน่ะตกคู่มื้อเนาะ 4-5 มื้อแล้วเรียนติดพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็ตกบักแฮงๆ นะ มื้อนี้นะตกตั้งแต่เช้าพู้นแล้วก็หย่าเลยเนาะ ยังบ่เห็นตกมาอยู่ จักว่าตอนแลงๆ สิมาอีกบ่จักนี่ มาเลี้ยงกับหลานสองคนเนาะ งัวป้านะลุงเพิ่นไปเลี้ยงเนาะพี่น้อง พอนี้เพิ่นก็หากะเมือเช้านี่แหละ มื้อนี้วันจันทร์เพิ่นเมือ อ้าว เจ็บ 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 อยู่ดีๆ บ่หิวข้าวบ่
บ่เห็นหิวเลย
หิวเลยบ่
น้องออก
มาเป็นหมู่เนาะมื้อนี้ เพิ่นมาเป็นหมู่ มื้อแต่ละมื้อนะบ่มีไผอยู่เด้เถียงเลย เพิ่นเมืออยู่นำตวดอยู่บ้านเนาะพี่น้อง เมืออยู่นำพ่อใหญ่ มื้อนี้หาก็ออกมาแล้วก็นี่ก็เลยพามาเลี้ยงงัวนำซะ เพราะว่าอยู่เถียงเพิ่นนั่นก็บ่มีคนอยู่ แม่เพิ่นก็ไปขุดหัวซีดินกับแม่นี่ก็ พ่อเพิ่นก็ไปเลี้ยงงัว เพิ่น <laughs> แต่งครบสูทขนาดเลย แต่กี้นะ นุ่งโสงขาสั้นใส่แขนสั้น นิกบอกให้เพิ่นไปเปลี่ยน เพราะว่าเข้าป่าแล้วยุงมันหลายเนาะ มันกินแถวอันนี้เพิ่น <laughs> มันบ่กินดอก คันว่าให้ไปนุ่งเสื้อ เพิ่นว่ามันบ่กิน จังนั้นเป็นไข้เลือดออก โอ้ย เบิ่งเล็บหมดนี่ เย็นเนาะครับเนาะ พู้นแหละ ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 เฮาจั่งสิไหลเมือเนาะพี่น้อง ฟังเบิ่ง เพราะว่าเฮาบ่ได้ถือข้าว เฮาถือแต่น้ำมาเนาะ ข้าวก็บัดเมือเพิ่นยังกินบ่ทันหิวอยู่ข้าวนะ
หิวน้ำ
เอาหิวน้ำจกเอา ถือน้ำมากินกับหลานตุ๊กหนึ่ง แต่ว่าบ่ได้ถือข้าวเพราะว่ามันไกลอยู่ เพราะว่าไหลออกไปนี่ก็แม่นนาเฮาแหละ บัดหิวเฮาจั่งสิไหลงัวเมือ ไปได้บ่ มา จับตุ๊กน้ำเช้าไปหานี่ จับ กิน ลมคักเลยเด้อ ยกจึ๊ก <laughs> หิวข้าวจังเมื่อเนาะ นี่บ่ ฝนตกกะแข็งแล้วนี่นะ ถือคันจองมาอยู่ ย่านฝนตกห้ำ งัวก็ไปพู้นนะ ไปลัดในเดินห้ำตัวนั้นนะ มันสิลงขามาสะอาด เดินเอาไปหลายมันไปขึ้นไปหาหมูมันไว้
ได้นะ
โดย เนี่ยเนาะพี่น้อง เขาเจ้าหาก็เริ่มมาในนานี่นะ ออกจนเบิดเลย ประมาณเบิดเดือนนี่จะว่าสิได้เกี่ยวจ้ะพี่น้อง พอดีสุกบ่จ้ะ จักหน่อยก็ห่อข้าวอีกเนาะ ยัง 2-3 มื้อนี่ ตอนนี้ฝนก็ตกเนาะพี่น้อง งัวมันก็เข้ามาอยู่ป่าเนาะพี่
ฝนตกเนาะ แต่วันนี้เลยอยาก
ฝนตกมา
วันนี้เลยสนิท
มันเข้ามากินหมากกะบกแล้วก็มาสวนฝนเลยเนาะ มันอยู่ดีๆ เนี่ยกูเฮ้ย
สบายดีป่าลุง แม่ก็มาเลี้ยงงัวกับสนิทเนาะ
ฝนตกก็เลี้ยงงัวยากเนาะเอ้ย
ฝนก็ตก
งัวมันบ่อยากอยู่ มีแต่แล่น
มีแต่แล่นไปมาอยู่เนาะ
ตกอยู่คู่มื้อเนาะ เช้าแล้วก็มา เช้าแล้วก็มาอยู่ฝนแล้วก็ ยามมื้อเช้านะตกแต่เช้าๆ พู้นแล้วก็หาก็มาตกอีกนี่ หว่างนี้ หว่างสิฮอดบ่าย 2 แล้วเนาะ ตอนนี้ก็ เฮาก็มาส้นอยู่พี้แหละ อยู่ป่ากับหลานเนาะพี่น้อง แล้วก็งัวมันก็แล่นมากกหมากกะบก เฮาก็เลยมาอยู่พี้นำ คันขึ้นโคกนี่ <laughs> ย้านบ่ทันงัวอยู่ เพราะว่ามันแล่นหาแต่กกบกงัวก็ได้ ฝนตกผัดแฮงก็แล่นเนาะ เป็นแนวใด หิวข้าวแล้วบ่
กินหิวเลย
จักหน่อยเฮาก็สิออกเมือเนาะ ให้มันกินอีกจักหน่อยก่อน เพราะว่ามันตอนนี้ก็หาก็บ่าย 2 ประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 เฮาจะสิออกเมือ ห้ำอย่าติงเว้ย ฝนตกเลยนะ
ฝนตกนะ
ยุงบ่กินแหละเนาะ บัดนี้เนาะ <laughs> ใส่เสื้อแขนยาวมาเลยเด้ งัวมาหากินหมากกะบกในนี้ ตะกี้นะมันก็หลายหนึ่ง จนว่ามันเน่าอิหยังเบิดพี่น้อง มากินคู่มื้องัวกะ เขาเจ้าก็มาเก็บไปให้งัวเขาเจ้ากินนำคือกันเนาะ หากินแถวมื้อนี้ แม่นิกเพิ่นก็ไปหาขุดหัวสิดินเนาะพี่น้อง บ่ได้อยู่คู่มื้อก็มีแต่เลี้ยงงัวบัดนี้ เพราะว่าพ่อก็บ่อยู่แล้ว พ่อเพิ่นไปหาเฮ็ดเวียกแล้วเนาะ พู้นแหล้วเกี่ยวข้าวพี่น้อง พอได้เงินซื้อน้ำมันไปปั่นข้าว อย่าเฮ็ดมันกว้าง เอ้า สิเปียกเด้อค่ะ มาเข้าให้เจ้า ฝนตกพี่น้องเอ้ย มาก็เลยเอามาสดนะคะอีกเลยนะ
ไม่สนมาก
บ่แฮงปานใดเนาะ ก็เริ่มสิแฮงมาแล้วแหละ ตอนนี้ฝนก็เซาแล้วเนาะพี่น้อง ได้ไหลขึ้นทางนี้ เดี๋ยวนี้ก็สิพาหลานเมือแล้วเนาะ เพราะว่ามันก็ 4 โมงแล้ว เฮาทันได้กินข้าวเที่ยงข้าวเพลซ้ำ คันจ้องก็เหี่ยพี่น้องเอ้ย ถือมา ฝนตกแล้วนี่ก้างแล้วมันเปียกแล้ว เฮาเลยบ่ได้ใส่ถุงไว้ ไปแลถือย่างไปย่างมา ย่างลงมาพี้แล้วเนาะ บัดมาหาคันจ้องไปว่าบ่เห็น สงสัยสิลืมวางโป่ง เดี๋ยวนี้สิไหลงัวขึ้นไปแล้วก็สิหาเบิ่งเลย เออ ให้มันเข้าไปเลย เฮาบ่ทันได้กินข้าวซ้ำ อยากไปเบิ่งหว่างเฮานั่งพู้นแหละ อย่าลืมอยู่พู้นแหละ <laughs> จองเห็นก็มีอันเดียวอยู่เนาะ
สบายดีป้าลุง
หิวข้าวแล้วบ่
ยังบ่ทันท้องโอ้
โอ้ ท้องโอ้ กูจังหิวนะ นะ ไปหาคันจ้องเนาะ นี่สิไปหาคันจ้องแล้วก็ไล่งัวเมือเลย เพราะว่าตอนนี้มันก็สิ 4 โมงแล้ว ข้าวก็หิวอยู่เนาะ <laughs> หิวข้าวแล้วสาวน่ะ บักคำน่ะยังบ่หิวอยู่บ่ ไล่เมือหากินข้าวกินน้ำอยู่พู้นแหละ มาเลี้ยงกับหลานสองคนเนาะพี่น้องมื้อนี้ เฮ้ย
เฮา มื้อเฮาก็ได้หมากพริกตวนไปกินนำเนาะ
หมากหยังเกาะ
หมากพริกตวน
<laughs> เราก็บ่เป็น <laughs> นี่นะ หมากพริกผวนเนาะพี่น้อง ดกๆ หาหมาก บักคำมาเอากับสาววิกนั่นน่ะ อันนี้นะสวนมันนิกเนาะพี่น้อง มันบ่งามซ้ำ ชานิกเบิ่งของเขาเจ้านะ กกบักสูงๆ บักใหญ่ หรือว่ามันเป็นคนละแนวละพันธุ์บ่ หรือแนวใด มันคนละพันธุ์บ่จังเนาะ หญ้าก็หลายๆ พอเพิ่นมาเลยเพิ่นก็โลกเนี่ยก็บางไปนำเนาะ โดย
ของเฮานะมีก็คือกันเลยของเฮาอะ
มีหยัง
ของเฮามีหมากพริกตวนหลายๆ
หมากพริกตวน หมากพริกพวน พูน บ่ได้เข้ามาลกหญ้าแต่เฮิงแล้ว พ่อเพิ่นกับแม่เพิ่นมาลกนะ ต้น งูอีหยังวะ ตัวนี้น้อย อย่าไปใกล้มัน มันขบตายเลยบ่จักนี่นะ
งูเขียวเว้ย
งูเขียวบ้าบ่เนี่ยนี่
งูหยัง
เกือบแม่วังกินนี่สาวบ่เห็น
งูหยังเธอนี่
จักสาวบ่ฮู้ งัวเฮาก็อยู่ป่าข้างนี้เนาะ เดี๋ยวมันกินเลาะมือ
มันเป็นชื่อหยัง มันเป็นสีหยัง สีเขียวเฮาเบิ่ง
สีเขียวนี่ใส่ บ่จักว่าสีเขียว
อุ้ย เอาตกไปซะเลย
นี่เนาะ มันเฮาก็เป็นหัวอยู่พี่น้อง เห็นอยู่หัวมัน แต่ว่าบ่ทันใหญ่ โดย ตกกระทิมเลย สวนมันเนาะอันนี้
อ้าว มันก็อยากเน่าแหละ
น้ำนองเต็มเลยฝนตก ของเขาเจ้านะงามงามขึ้นจนว่าอยาก ผู้อยากเพียงอะนะผู้เด้อพี่น้อง เพียงกกดูตัวนั้นน้อยๆ นะ ของเขาเจ้านะ บ่ใส่ ถิ่มโลดเลย ถิ่มโลด บ่เอา เจ้าบ่เอา เขาเจ้าบ่เอาแล้วก็ถิ่มเลย มันส้ม เอ้ย เก็บมาดูหมากหนึ่งนะ สิกินนี่ นี่มื้อนี้แม่หมากนี่สาวสิเอา มาให้สาวตัวนี้ หิวข้าวแล้วได้ ง่วงคือนั่นออกมาแท้ มึงมาหลัดข้างพี่ฮะ หลัดเมื่อนะ หิวข้าวแล้วเนาะ สวงมัน
มาเอาหมาก
เฮากำลังสิเมือเนาะพี่น้อง ไหลงัวเมือก่อน
เฮากำลังสิเมือเฮือนเนาะ
เมือเถียง
เมือเถียงเนาะ เฮาได้เห็ดปวกกับเนาะ นี่ได้เห็ดปวก
เห็ดปวกตาบนะพี่น้อง
ได้ดอกเดียวเอาไปจีกินกับข้าวเนาะ
ไปปะ หิวแล้วนี่
ไป
คันหิวแล้วก็สั่นเขาเลยเด้อ ไปเมื่อ
เบิ่งโทรศัพท์แม่โกหิวเบิ่งโทรศัพท์
มาห้ามนะเบิ่งโทรศัพท์แล้วบ่หิว
หิวนั่นแหละ
หิวบ่
ว่าอยากฉันคือไว้ก็อยากกิน
<laughs> บ่หยอกซื่อๆเพิ่นค่าเบิ่งโทรศัพท์ กำพร้า
ไปกับป้า จำพาน้อย
กำพร้าน้อย
จำพาน้อย
ไปย่างนะไม่เฮ้ย กำลังมือนะพี่น้อง
ยังก็อยู่นั่นหัวนั่น
หามาเลี้ยงแถวขัง สวนมันมันเนี่ยเนาะแถวป่าขังนะ
หยุดหยุด
หน้าเฮาเอง อย่าดึงมาเลยฮะ ในคันจ่องก็ไปหาน้ำมา <laughs> ไปเบิ่งวางนางผัดไข่แต่เขาบอกเอาไป เพราะมันอยู่ในป่านะเขาก็เลยบ่เห็นเนี่ยละคนกะ กำลังมืออ่ะเนาะหิวข้าวแล้วบางครั้งปิดคลิปแน่ ไอเติ้ล ปิดคลิปหน่อยไหม ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ บ๊ายบาย
อืม